ในช่วงปลายปีแบบนี้เนี่ยก็จะมาแทบทุกปี
อืม
สำหรับฝุ่น PM 2.5 นะครับซึ่งล่าสุดนะครับท่านนายกเศรษฐาทวีสินก็มีการเดินหน้าผลักดันเป็นวาระแห่งชาตินะครับเรียกว่าใส่เกียร์ 5 ทุกภาคส่วนในการช่วยเหลือแก้ปัญหาฝุ่น
อืม
PM 2.5 นะครับเป็นการทำงานแบบ Quick Win นะครับเพื่อแก้ปัญหาต่างๆนะครับรวมถึงการผลักดันพรบอากาศสะอาดนะครับซึ่งกำลังพิจารณาอยู่ในสภานะครับเพื่อ เพิ่มกลไกเครื่องมือในการบริหารจัดการป้องกันปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะครับมีแผนรับมือ 3 ระดับก็คือระดับ ระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวนะครับให้ครอบคลุมทุกมิตินะครับซึ่งรัฐบาลก็ตั้งเป้าหมายว่าปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายที่ค่าฝุ่นเนี่ยเยอะปีต่อไปเนี่ยต้องลดน้อยลงตามลำดับ
อืม อืม
ตามแผนงานที่วางเอาไว้นะครับในส่วนของการเผาพืชผลทางการเกษตรนะครับหรือว่าการเพิ่มโทษการกระทำการสิ่งใดที่นำมาสู่การเกิดควันท่านนายกก็ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วยอมรับว่าฝุ่นที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งมาจากการเผานะครับก็มอบหมายกำชับให้หน่วยงานเฝ้าระวังและติดตามอย่างเข้มข้นนะครับส่วนมาตรการที่รัฐบาลเดินหน้าอยู่นะครับคือทำหลายมาตรการควบคู่กันไปในส่วนของผู้ที่เผานะครับและก่อให้เกิดผลกระทบหนักหนาสาหัสนะครับตอนนี้ก็มีการดำเนินการตามกฎหมายอย่างเข้มข้นมีการเข้าไปตรวจสอบเข้าไปตรวจจับ
อืม อืม
นะครับรวมถึงในโรงงานต่างๆที่มีการ ปล่อยควันปล่อยฝุ่นเนี่ยก็ไปดูอย่างเข้มข้นว่าเกินค่ามาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนดไว้หรือเปล่า
ครับ
นะครับ
อันนี้
รวมถึง
ถือว่าเป็นเรื่องที่รัฐบาลทำได้เลย
ใช่เพราะว่าเป็นเรื่องตามกฎหมายที่ทำได้เลยนะตอนนี้นะครับก็ทำหลายอย่างควบคุมไปรวมถึงรถควันดำนะครับก็ต้องมีการตรวจจับอย่างเต็มที่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ทุกภาคส่วนร่วมด้วยช่วยกันนะครับพรบอากาศสะอาดนะครับตอนนี้สภากำลังพิจารณาอยู่นะครับหากผ่านสภาและประกาศใช้เนี่ยภาครัฐก็จะมีกลไกมากขึ้น
อ่า อืม อืม ครับ อืม ครับ
ในการควบคุมป้องกันการเกิดฝุ่น PM 2.5 นะครับเพราะว่าจริงๆสาเหตุน่ะมันมีจากหลายสาเหตุเนี่ยที่ประกอบควบคู่กันนะครับ
อืม จริงๆเป็นทั้งในประเทศแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านด้วย
ใช่นะครับมันเชื่อมโยงกันหมดเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเนี่ยก็ต้องแก้ปัญหาในภาพรวม
อ่า ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันทั้งในเรื่องของแน่นอนการเผาในเรื่องของการปล่อยควันปล่อยของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับการใช้รถที่หนาแน่นจนเกินไปอันนี้ก็มีส่วน
อืม อืม ครับ
นะครับก็จริงๆมันก็เกิดจากมนุษย์อย่างพวกเรานี่แหละ
อืม
เนาะพวกเราก็ลองดูเนาะอันไหนที่พอจะลดพวกนี้ได้ก็ลดคนละนิดคนละหน่อยในภาพรวมเพื่อทำให้ปัญหานั้นมันดีขึ้น
อืม ครับ
นะครับก็ฝากกันไว้สำหรับ PM 2.5 นะครับ